สวัสดีครับ วันนี้ พามาชม การกรีดยางนะครับ ฝน ตกมาพอดีนะครับ นี่จะกรีดต่อหรือว่าจะพอแค่นี้นะครับ เพราะว่า ฝน โปรยมาแล้วนะครับ ยางก็หยุดไว้หลายวันแล้วนะครับ นี่เป็น มีดที่สองนะครับ หลังจากหยุดไปนะครับฝนมันตกนะครับ โอ้ ยังมีเยอะนะครับที่มันยังไม่ได้กรีดนะครับ ไม่รู้จะไปต่อหรือจะพอแค่นี้นะครับ ฝนก็โปรยอยู่อย่างนี้มา 2-3 ครั้งนี้แล้วนะครับ ตั้งแต่5 ทุ่มแล้วนะครับ ที่ไม่ได้กรีดนะครับ ยังไม่ได้กรีดนะครับมี มีดแรกนะครับ หลังจากที่หยุดไปนะครับ ไม่รู้ว่า ถ้าโดนน้ำฝนเดี๋ยวมันจะเน่านะครับ น่าจะ พอแค่นี้ก่อนนะครับ ดู รอบๆข้างไม่มีใครเลยนะครับ ยางก็ ออกดีนะครับ ดูน้ำยางหยดนะครับ มันจะหยด เรื่อยๆของมันอย่างนี้นะครับ เริ่มแก่ฝีมือเริ่มตกไปเยอะนะครับ ดูอาการฝนสักหน่อยนะครับ จะกลับก็เดี๋ยว เสียเที่ยวนะครับมาแล้วนะครับ ถ้าหยุดก็ จะกรีดนะครับแต่ถ้าไม่หยุดก็ คงจะหยุด แค่นี้นะครับเพราะว่า เดี๋ยวน้ำยาง น้ำมันเข้าในท่อน้ำยางนะครับเดี๋ยว เพราะว่ามายางจะเน่านะครับ นี่ครับอาชีพของคนกรีดยางนะครับ ก็ จะเสี่ยงนะครับ เวลาช่วง ฝนตกอย่างนี้นะครับ โอกาสที่จะ ได้บ้างไม่ได้บ้างมันมีนะครับ ไม่ได้ กรีดให้ดู นานแล้วนะครับ ไม่ ค่อยว่างจะทำคลิปเลยนะครับช่วงนี้ ขออภัย FC ทุกท่านนะครับ รถของ ส่วนข้างๆก็มาจอดอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ ฝนเริ่ม โปรยเม็ดบางๆแล้วนะครับ บางต้นก็ น้ำจะลงนะครับ กี่ยางเริ่มหนาแล้วนะครับยางถ้าเราไม่รีบกรีดมัน ตอนฝนตกนะครับดูนะครับกี่ยาง แล้วน้ำยางมันจะออกดีกว่านะครับ เวลา ฝน ไม่ตกนะครับ เพราะว่าน้ำมันจะไม่เข้าในท่อน้ำยางนะครับ ขออภัยนะครับ มันจะแกว่งไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่า มือถือ กล้องไว้นะครับ อีกมือหนึ่งกรีดนะครับ ไม่ได้ใช้ขากล้องนะครับ ยัง หยุดดีนะครับ ว่าไม่รู้ว่า จะได้ น้ำฝนหรือว่าจะได้น้ำยางนะครับ ลองลุ้นกันดูนะครับ มีดที่สองนะครับ ยาง หยุดไปหลายวันนะครับ เป็นเดือนนะครับ แล้วก็ มีดที่สองเองนะครับ อีก 3-4 มีดก็จะออกดีกว่านี้เยอะนะครับ ยัง ส่วนมากจะกรีดวันเว้นวันนะครับ ก็ น้ำยางมันจะได้ข้น คุณภาพน้ำยางดีหน่อยนะครับ ฝนเริ่มโปรยบางๆแล้วนะครับ เดินวนอยู่ที่รถนี่แหละครับ เตรียมจะหนีนะครับ ไม่อยากจะกรีดเลยนะครับ เพราะว่าฝนโปรยๆอย่างนี้นะครับ หน้ายางเน่าขึ้นมาเสียความรู้สึกนะครับ ไม่รู้จะตกหนักไหมนะครับ ถ้าไม่ตกก็ดีนะครับ ก็เกรงว่าตอนเช้ามันจะมา แรงขึ้น ตอนใกล้สว่างนะครับ ถ้าโดน น้ำฝนนี่เรียบร้อยเลยนะครับ กรีดไปคุยกันไปนะครับ ฝนมัน เริ่มบางแล้วนะครับ นะครับ คนที่ฝึกกรีดก็กรีดอย่างนี้นะครับ ช้าๆ ไม่ต้องรีบนะครับ กรีดเร็วถึงจะเก่งยังไงมันก็ กิน เนื้อไม้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง อย่าคิดว่าตัวเองเป็นเซียนนะครับ ไม่มีคำว่าเซียนนะครับ การกรีดยางเนี่ย แต่ละต้นนะครับ ไม่รู้ว่าเราจะไปเจออะไรมาบ้างนะครับ แต่ละวันนะครับ บางวันก็หน้าเสมอดีบางวันก็ไปเจอตาไม้นะครับ ต้องใช้ความระมัดระวัง ปลวกเยอะนะครับ ปลวกนี้ไม่ เป็นอันตรายต่อต้นยางนะครับ เพราะว่า เขาขึ้นไปทำรังข้างบนต้นยางแล้วก็ จะลงมา ขึ้นไปกินกิ่งยางแห้งนะครับ ไม่ค่อยมีเวลานะครับ ถ้ามีเวลาจะ เอาไม้ แทงให้ตกลงมานะครับ เวลาเรากรีดยางมันจะได้ไม่มีนะครับไอ้พวกอย่างเงี้ยกินคมมีดนะครับ เวลาเรากรีดเราต้อง เอาออกก่อนนะครับไม่งั้นมันจะกินคมมีดของเรานะ ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝนเริ่ม โปรยเม็ด บางๆแล้วนะครับ สวัสดีครับ